งวดที่ผ่านมาแตกสามตัว
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
งวดก่อนก็สองตัวทั้งรูดบนรูดล่าง
ซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องช่องของบ่าวแหลมพารวยกาว
ครับ
วันที่หนึ่งเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะ
พารวยเส้นหวยพารวยครับผม
ครับวันที่หนึ่งวันจันทร์ วันจันทร์ที่หนึ่ง
จะพาพี่น้องมาติดตามลาว
วันที่หนึ่ง
กราบนมัสการครับผม
พัฒนาครับผม ของ
เปลี่ยนพอเดือน
อาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับบ่ได้
เมษา
อืม
นำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันแตกบนล่างแตกสามตัวครับน่าเสียดายครับผม
วันที่หนึ่งลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา
วันนี้ขอให้แตกคือเก่าเด้อปุ้ย
ลาวพัฒนา
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ปังๆ
ว่าเขียนตัวหนังสืองามหลายโยมเขาดีแซว อ่า แต่ว่าพญเพชรเรามักเด้
ครับ
มันสะอาดเราว่า
มักเหรอครับบ่ว่าแต่ผมได้เอฟ
ตัวหนังสือมันสะอาด
ซี ทั้งมัก
เอฟซี
ปูคือ
เบิ่ง เอฟ ซี ก็สิแซวแล้วเนาะโอ้ยตัวหนังสือมันงามคือมาบวชเพิ่นสิว่าเด้ลาวพัฒนา
ปูคือว่า
วันจันทร์เนาะ
ครับ
เขียนไว้นี่รถจันทร์ต่อจาน
บวชสิไปรับจ้างเขียนป้ายเพราะว่า
นะเอาก็เรียนมาหาเนาะ ตัวหนังสือก็สอแววว่าเรามีความเพียรแค่ไหน
ครับเขียนดู
ความสะอาดสะอ้านแม่นบ่
ครับ
คันเขียนอีหลีนี่งามให้ก็ตัวพิมพ์เนี่ย
อื
อ่าคันเขียนอีหลีบ่แล้วคันเว้าแล้วขึ้นหน้าบาดเสียว
ม
โอ้ย
เอาพี่น้อง
พระก็ได้เนาะ
ลงสีงามว่างามบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
ที่ไปเว้าใส่โยมโยมเขาสิหัวเราะ
ว่า ว่าแต่เข่า ขอให้เข่าเด้อปูหมดดิ
เออ
เออเขียนเขียให้ก็ได้
เออ
จานจาน
ฮะ
มีกิจเนอะ
นายกิจ
เออกิจนิมนต์
กิจมีกิจ
โอ้
เอ้า
วันนี้มีกิจนิมนต์
อ่ะพอดี
เขามาเพิ่นมาบอกเราบ่
โอ้เดี๋ยว
เออ
ห่วย
ครับ
แป๊บเดียวครับ
หมดวัด
หมดวัด
ห่วย
หมดวัด
ท่านอยู่ครับ
อันนี้เราอีก
แปดนาทีผม
รอรอยัง
แปดนาทีครับ
ได้หนึ่งนาทีแล้วปู
แปดนาทีนึงครับ
ไปจักโมงไปจักโมง
เพราะว่า
ไม่รู้ว่าเขาเดินมาบอกเลย
อ๋อเพิ่งเดินมาบอกอ่ะ
เดินมาบอกเมื่อกี้นี่บ่
ให้อาจารย์รู้ก่อนจะได้รีบจะได้ได้ไวไง
ครับ
โอ้ห้าโมงแล้วมั้ง
ครับ
ครับทันทัน
ห้าโมงห้าโมง ท่านอยู่ดอก
ครับ
อ๋อเขาเฮ็ดไว้แล้วเดี๋ยวนะ อ๋อเออแม่น งวดนี้เอ้าคือยิบเก่ากัน
ครับเอาวันที่หนึ่งนะปู
เอาวันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิสงสัยเอาของเก่าให้เพิ่นเบิ่งแขนๆนะ
ครับ
ครับผม
เนี่ย ที่ผ่านมาแตก
ครับ
สองสี่ศูนย์ สองสี่สองศูนย์
ครับ
เนาะ แตกกระจายสี่ชุด
เลขสามตัวก็แตก
สามตัวแตก
ครับ
เดี๋ยว
เข้าตัวโต๊ด
แตกบนล่าง
เดี๋ยวงวดนี้ก็เอางวดนี้ก็เอาแบบ
ครับ
ครับพอดี
เก่า
เอาแบบเก่าเด้อ
แบบก็อาจารย์
พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้
จะดีกว่าเก่าก็คือสี่ตัวแตก
สิพามาตาม ครับอ้าว
<laughs> ดีกว่าเก่าก็คือแตกสี่ตัวว่าแตกสี่ตัวดูเด้แต่ว่าเมื่อกี้บ่ได้จับ
อืม
อ่างวดนี้ก็มาแล้ว
เอาชุดเอาชุดเต็มก็เก่านะครับ
สำหรับ สำหรับสายวิ่งสายรูด สอง
อ้าว
อืม
สายวิ่งสายรูด
บาทนี่
อันนี้ล่ะสองนี่
ถือขี้ถือขี้งบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
คือปวดแขวอ่ะ
ปวดเขียวปวด
สองแปดสองเก้านี่มัน
เม็ดเดียว
นั่งอยู่นี่มีแต่อาจารย์นักคำนวณเนาะ
สองห้า เม็ดเดียวสองห้า วิ่งรูดสอง เม็ดเดียวสองห้าตัวนี้ด้วย วอลอวิ่งลูด
บน
แล้วแต่
บนล่างวิ่งรูดบนล่าง
บนทั้งล่าง สองตัวก็จะมีอ่าสองหกสามหกแล้วก็สองห้าแล้วก็สามห้ามีแค่นี้
เอฟ ซี เห็นก็รู้เลยว่าลายมือไผ็
แล้วก
เนี่ย
สองสองสามสามตัวเน้น
นี่ละ
ไฮไลเดอร์ตัวเน้น
ตัวสิมาพี่น้องระวังสองสองเด้อครับผม
อ่าตัวตัวตัวเน้นก็ไฮแล้วอันนี้ขีดไว้เพื่อ
ครับงวด วันจันทร์นี่ เบาแหลมห่วงแท้
ให้ทุกคนได้รู้ว่าอ่า
คันมาสองสองหาไม่พลาดได้พี่น้อง เอฟ ซี ของเบาแหลมทุกผู้ทุกคน
สี่ตัวสี่ตัวอาจารย์จะเน้น
มันส้น
นี่คือกันสองสอง
ไปให้หนึ่งชุด
มันส้น
สี่ตัวสามเจ็ดสองห้ากะสามหกสองห้าแค่นั้นเอาสี่ตัวอีกหนึ่งชุดก็สามหกสองห้านี่คือสี่ตัวถ้าใครชอบนะ
ครับผมครับกระดาษเรือ ครับ
ใครชอบ
กระกระดาษเหลืออยู่สามตัวเนอะผม
สามตัวเลยครับอาจารย์
อ่าสามตัวไม่ยากสามตัวไม่ยากมีแค่สองชุดแขนแขน
สามเจ็ด
พี่น้องบ่ควรพลาดนะครับผมสำหรับเลขสามตัวปูนะครับเนาะครับ
สอง
เจ็ด
ครับหกประตูกันเบิ่ง
สอง ห้าเจ็ด
สามเจ็ดสอง
สองหกมานี่คันเซียวกับเจ็ดสามหกเนี่ยเนี่ย
ครับจับอีกเลยผมครับ
เจ็ดสามหกเจ็ดสามห้าแค่นั้นเอง
จับจับอีกเลยผม
จับอีกเลยบ่
ครับพอปู
ครับ
เอาสี่มันไม่มีสี่ชุดแค่นี้ล่ะ
มีสามคู่ ครับใช่เลยครับเลข
ครับผม
เจ็ดสามห้าเนี่ยแล้วก็เจ็ดสามหก
สามตัว ครับ
เนี่ยจะมีแค่นี้สูตรอาจารย์เต็มที่ก็มีแค่นี้มีแค่นี้แต่ตัวเด่นมันจะเกี่ยวกับเลขห้านะ
ครับผม
ตัวเด่น ตัวเด่นก็คือเกี่ยวกับเลขห้า
โอ้หวัดดีอาจารย์สำบายดีบ่หวัดดีครับ อาจารย์หวัดดีบ่
ครับ
สำบายดีบ่
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีสวัสดี
ฮ้อนหลาย
อืม
ฮ้อนคักอุ้ย
เน้นเลขสามตัว
อ่า
เจ็ดเก้าห้า
ไม่แมน
โอ้เจ็ดสองห้า
เว้ย
เห็นแต่เดียวเห็นแต่หัวอาจารย์
อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปเปลี่ยนหลาย
เห็นแต่หัวมัน เรื่องเห็นหาง
เบิ่งเบิ่งไล่ปีน
ตีลังกาเบิ้งนะครับเออ
เอานี่ลักษณะ
เอาหมุนมา
ลักษณะที่อาจารย์ลักษณะของอาจารย์นี่คือ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยครับผม
ให้เน้นบน
เน้นบนเนาะ
เน้นบน
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
ครับผม
ถ้าใครอยากเน้นแบบแข็งๆก็มันก็จะมีอยู่แค่แค่นี้นะ
ครับ
เพราะว่าสองกับสามเนี่ยมันจะมาตัวหนึ่งเอาใส่ปากกาน้ำเงิน สองกับสามจะมาตัวหนึ่งมันก็เลยได้เป็น อ่าสองห้าสองหกตัวเน้น
ครับสองห้าสองหกครับผม
เพราะว่าสามนี่คือตัวรอง จริงๆแล้วอาจารย์ไม่อยากใส่ตัวรองหรอกอาจารย์ก็ชอบแขนแขน
ครับ
แต่ว่าตัวรองมาบ่อย
ครับ
ตัวรองมาบ่อย แต่ก็เนี่ยคือชุดแขนแขนเลยคือสองหกสองห้า กลับไปด้วยบนอย่างเดียว
ครับ
เน้นบนอย่างเดียวอ่าสามหกสามห้าให้ไปกันล่างนิดนึงสองสองสามสามเอาบนมีเท่านั้น
ครับ
อันนี้คือสี่ตัวตรงโต๊ดสี่ตัวตรงโต๊ด
อืม อัดหนักๆเลยพี่น้องสองสองเนี่ย
อ่า
ครับ
ส่วนเลขสองตัว
ถ้าตามถ้าตามหลักสิบหน่วยแล้วก็จะเป็น
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้านี่คือตัว
ครับ
ตัวเด่นเด่นของกู
ตัวเด่น อ่าถ้าเป็นสามหกอย่างเงี้ยมันมันเป็นตัวรอง
ครับผม
อ่าสามหกกับสามห้านี่ตัวรองเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกเออ
สองหก ตัวเด่น
วงกลมไปเลยเด่นแค่สองชุด
ครับผม
เด่นแค่สองชุด ก็เหมือนเมื่อกี้เห็นว่าแตกอ่าแตกสี่สองศูนย์
ครับ ครับ
อ่าเหมือนเมื่อกี้ไง แต่เน้นเน้นสองสามศูนย์
ครับ
อ่าแต่แต่แตกสี่สองศูนย์ วันนี้ถ้าถ้าหลุดลงมาเป็นสามก็จะสามห้าสามหกก็มีแค่นี้
ครับผม
แต่สายเน้นๆทุนน้อยงบน้อยนะเจ็ดสองหกเจ็ดสองห้าสองหกสองห้าบนอย่างเดียว
เนี่ยพี่น้อง
ครับผม
ชุดงบหน่อยผู้เนี่ยเขาหลายงวดด้วยครับผมสถิติเขาดีครับผม
อ่า ชุดงบน้อย อ่าแขนแขนนะชุดแขนแขนอ่ะอาจารย์ก็นำมาฝากเป็นแนวทาง
ตามเบ้าแหลมติดตามมา
ลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะวันจันทร์วันที่หนึ่งขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินล้านอ่ารวยฉลองสาวไทยพร้อม
จากสาวไทยสาว
ครับ
อ่าบ่แน่เดี๋ยวบางคนอาจสิมีสิบแปดล้าน
ลาว
ครับ
นั่งอยู่นี่อาจสิมีมหาเศรษฐีเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ยกมือขึ้นก่อน
ความ <laughs> ความร่ำรวยไม่ปราณีใคร
ว่านสื่ออย่างนี้มันกินไก่ว่านสื่ออย่างนี้
เอาเอาถ้าไปซื้อมือได้เหรอ
เออ
ปล่อย
ฮะ
เอออ่ะ
ซื้อแล้วเอามาแล้ว
ว่าโอ้ซื้อแล้วมายกมือ
พิจารณาเอา
ครับพี่น้องเอฟซีแคปหน้าจอเด้อครับผม
ซื้อมาแล้ว
ครับผมอาการวัชการ
เอา
เอาเอาทางนี้ก่อน
ครับผม
ครับพอเพชรเอาก่อนเลยครับเดี๋ยวรอก่อนก็ได้
เอา เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเป็นลูกหลามู
ครับ
อันนี้คือลาวพัฒนาปูซีหาได้พี่น้องเด้อ
ฟังพอเพชรบรรยายพี่น้อง
บนล่างบ่บนล่างบ่ครับเอาบนล่างเนาะครับเนาะ
ครับบนล่างครับ
บนล่าง
เน้นเน้นบน
เน้นบน
เออ
เน้นบน
เน้นบนกันล่างลาวพัฒนาวิ่งรูดสองจับคู่สองหกสามหกสองห้า
ก็ขากลับ
สามห้าสองสองสามสามเน้นสองหกสองห้าได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลขสี่ตัวสามเจ็ดสองห้าสามหก
แตกสี่ตัวคักแล้วแหล้วลงทุนตัวละบาท
สองห้า
เราเคยแตกเลย
ได้
ส่วนสามตัวที่มีอยู่สี่คู่
เป็นตาลงทุนในตัวละบาท
แม่
สองเจ็ดห้าเจ็ด
มีอยู่มี มีอยู่
สองหก
ไปสมัครให้
เจ็ดสามห้าเจ็ดสามหกได้พี่น้องเด้อ
ซับไปซับมาอยู่ มีโอกาส
ตัวเน้นคู่กับวงกลมสีแดงแล้วพี่น้องเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มากกับพานได้พี่น้องเด้อ
เอาแค่ตัวเด่นก็ได้ตัวร่องโดนๆมันสิมา
เอาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ตัวร่อง
อ่าครับพี่น้อง ครับพอเพชรเสร็จแล้ว อ่า
ที่เสียงมัน
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลขของ
ได้ทุกปีเรา
ปูซีหานะครับหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีครับพี่น้องเอฟ
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อลาวพัฒนาปูสี่ห้านะครับ
ซี เลขบนล่างสองตัวเดียวนะครับ
บนล่างวิ่งรูดสองนะครับเนาะ
ผู้เน้นให้ก็คือสองหาสองหกเด้อพี่น้องเอฟ
เน้นสองหกสองห้าพี่น้อง
ซีส่วน
ครับส่วนเลขสามตัวกับเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกตัวเน้นนะครับ
สามหาสามหกสองสองสองสามนะครับ ปูว่านะครับ
บอหลายหางเลขสี่ตัวก็ตามนั่นนะพี่น้องเนาะ
เจคือกันนะครับพี่น้องเอฟ ซี ส่วนเลขสี่ตัวนะครับสามเจ็ดสองห้าสามหกสองห้าสอง
ขอให้ปังปังคอยเฮงรวยๆ ครับงวดก่อนก็แตกมาสามสามตัวแตกมาแล้วนะพี่น้อง
นะครับ ส่วนเลข สามตัวนะครับเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกครับเจ็ดสามห้าเจ็ดสามหกครับพี่น้อง
เอางวดนี้ก็ให้ปังปังอีก นะครับเนาะ
เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องเข้า
เอา
เอาไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ วันจันทร์นะครับหวยหวยรัฐบาลไทยออกนะครับเนาะสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันหยุดลาเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเอฟ
เอาสุดท้ายท้ายสุดพอแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอให้ที่ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันนะครับเด้อ ครับ
ซี
ไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ฝากพ่อแต้มงวกหน้ามาทางนี้จักหน่อยได้ ครับ อ่าครับพ่อได้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะแคปหน้าจอแบบตรงๆกันได้พี่น้องบ้านนี้ครับผมครับน้องลาเพิ่นว่าครับอันใดก็ดีนะครับเนาะน้องลาเนี่ยครับผมครับ อ่ะสำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างสามตัวแตกครับพี่น้องครับงวดนี้ก็ขอให้แตกคือเก่าครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมกันครับผมครับสำหรับตัวเด่นครับผมสองตัวเดียวนะครับเนาะถูกใจหลายครับพี่น้องครับสำหรับสองหก สองห้านี่เป็นตัวเด่นนะพี่น้องครับผมสองสองนี่ก็เอาไปเด่นน้ำกันเลยเพราะเลขสองถึงสองตัวนะพี่น้องฝากพี่น้องพิจารณาเป็นพิเศษครับสำหรับเลขสามตัวครับผม
เสี้ยนเชียงรายจนไปนั่งเอาเลขเขาเลขเล่า
ครับก็อย่าลืมครับผมตัววงกลมไว้นะครับเนาะเป็นตัวเด่นครับผมเจ็ดสองห้า เจ็ดสองหกครับผม
เสี้ยนเชียงราย
อ่ะฝากพี่ฝากน้องเอาไว้สำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยปังๆกันเด้อครับพี่น้องครับบ่าวแหลมพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ผู้ขอขอบคุณหลายๆครับผมผู้ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม